สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทย และมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในช่วงของวันเสาร์นะคะ ที่ ยี่สิบ กันยายนนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดวันนี้มากันทั้งหมด ยี่สิบ เล่มนะคะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นทรงมีดแคมป์มากันถึง สิบสาม เล่ม และก็จะเป็นใบอีเหน็บนะคะ มากัน เจ็ดเล่มนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใช้เบอร์โทรเพิ่มเพื่อน add ไลน์นะ หรือว่าจะสอบถามในส่วนของรายละเอียดมีดที่ชัดเจนมากขึ้นตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเห็นเยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวมาจัดโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับพี่ๆที่พลาดในส่วนของโปรโมชั่นกลางเดือน ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นกลางเดือนคลิปแรกหรือว่าคลิปสองกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นกลางเดือนสามนะคะ ตรงนี้จะได้แยกกันง่ายๆนะคะ บางทีพี่ๆบอกว่าเป็นโปรโมชั่นตรงนั้นตรงนี้อ๋อเราจะได้รู้เลยว่าเป็นมีดชุดไหนเซตไหนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาชมกับงานเล่มที่หนึ่งกันก่อนได้เลยค่ะ เป็นมีดแคมป์นะคะ ตรงนี้ ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ ก็จะมีใบยาวอยู่ที่ สิบสี่ สิบสี่จุดหก นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วค่ะ สำหรับงานชุดนี้ ห้า หกร้อย บาททุกเล่มเลยนะคะ ตรงนี้บริการส่งฟรี เป็นชุดโปรโมชั่นกลางเดือนนะคะ สาม ตรงนี้ ราคา หกร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ทุกๆเล่มจัดส่งสินจัดส่งให้ฟรีนะคะ และก็งานมีดของเราเนี่ยจะรับประกันงานมีดทุกเล่มเหมือนเดิมนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่สองกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สองของเรานะคะ ก็ยังคงเป็นมีดแคมป์อยู่ไซส์หรือว่าขนาดอาจจะลดหลั่นกันนิดนึงนะคะสำหรับงานชุดนี้เล่มละ หกร้อย บาททุกเล่มเลยนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนต้องรีบจับจองค่ะ เพราะว่าหนึ่งคลิปจะมีกันเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สามกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ กับงานเล่มที่สามของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สอง นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้ ก็จะแบ่งปันกันที่ราคากันนะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สี่ต่อกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้ายังคงเป็นมีดแคมป์อยู่นะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราเป็นงานมีดแคมป์นะคะ ตรงนี้จัดมาให้กันแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพี่ๆที่พลาดในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าโปรโมชั่นก่อนหน้านี้กันมานะคะ มาชมกับงานเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกของเรานะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบส สามจุดสอง นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วค่ะสำหรับงานมีดไซส์นี้เนี่ยก็จะเพิ่มขนาดให้ ตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ความยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้รับหรือว่าการเวลาเราใช้มีดที่มันค่อนข้างยาว ถ้าด้ามมันเล็กมันจะไม่ balance กันนะคะ ตรงนี้ มันก็อาจจะทำให้การใช้งานสะดุดตรงนี้เราก็เลยเพิ่มเติมในส่วนของด้ามให้ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ และก็ด้ามจับที่มันมั่นคงขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ เจ็ดกันได้เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่เจ็ดของเราใบยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดยังคงเป็นมีดแคมป์อยู่นะคะ ตรงนี้มาต่อกับงานเล่มที่แปดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดของเรานะคะ ตรงนี้และสำหรับงานเล่มที่เก้านะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่เก้าของเราอยากดูหรือว่าอยากชมในส่วนของรูปภาพที่ชัดเจนขึ้น ก็สามารถใช้เบอร์โทรหรือว่าที่เราแจ้งไป add ไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของบ้าน Facebook นะคะ หรือว่าก็จะมีในส่วนของรูปภาพหรือว่า รายละเอียดตรงนี้แจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ ทุกๆช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ชื่อเดียวค่ะ เป็นเฌอเบลมีดดาบไทยเลยนะคะ มีชื่อนี้แล้วก็โปรไฟล์นี้เท่านั้นค่ะ และมาชมกับงานเล่มที่สิบกันค่ะ สำหรับใบที่สิบของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบนั่นเองค่ะ และงานเล่มที่สิบเอ็ดค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบเอ็ดนะคะ ยังคงเป็นมีดแคมป์อยู่ วันนี้มีดแคมป์มาทั้งหมด สิบสาม เล่มนะคะ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบสามนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สิบสองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แอบงงนิดนึง คือวัดมีดไม่ครบเหรอคะตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแจ้งกันมาอีกทีหนึ่งสำหรับงานเล่มที่สิบสองเลยนะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สิบสองของเรานะคะ และงานเล่มที่สิบสามตรงนี้ไม่ได้วัดไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆสนใจเดี๋ยว วัดให้เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ขอเบรกไว้นิดนึงก่อนนะคะ ตรงนี้ก็มาต่อกับงานเล่มที่สิบสี่กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบสี่นะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบสี่จะเป็นใบอีเน็บแล้วนะคะ ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ราคา หกร้อย บาทเช่นกันค่ะสำหรับใบที่สิบห้าค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบห้าของเรานะคะ ตรงนี้เป็นใบอีเน็บค่ะ และงานเล่มที่สิบหกค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบหกนะคะ ตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วสันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ สิบหก ของเราค่ะ และงานเล่มที่ สิบเจ็ด กันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มที่ สิบเจ็ด ของเรานะคะ และก็งานเล่มที่ สิบแปด ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่ สิบแปด เดี๋ยวรบกวนขอตลับเมตรหน่อยได้ไหมคะ เอาให้หน่อยค่ะแป๊บนึงเดี๋ยววัดมีดอีกหนึ่งเล่มให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ สิบสาม แอบลืมวัดนะคะ ตรงนี้แล้วก็มาต่อกับงานเล่มที่ สิบเก้า ค่ะสำหรับงานเล่มที่ สิบเก้า ของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะตรงนี้ และก็งานเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราคืองานเล่มที่ ยี่สิบ ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดห้า นิ้วค่ะ และสำหรับงานเล่มที่ สิบสาม นะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นิ้วนะคะ ตรงนี้สันหนาอยู่ที่ หก มิลค่ะ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้วนะคะสำหรับงานเล่มที่ สิบสาม ของเราตรงนี้สำหรับพี่ๆที่ เมื่อกี้ลืมวัดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็มาครบกันทั้ง ยี่สิบ เล่มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานชุดนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า เฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ และตรงนี้เป็นงานชุดโปรโมชั่นกลางเดือน สามนะคะ เป็นราคา หกร้อย บาททุกเล่มเลยนะคะ ตรงนี้บริการส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และตรงนี้ของเราเนี่ยก็ยังคงรับประกันงานมีดทุกเล่มเหมือนเคยนะคะ และทางร้านยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย แต่สำหรับการเก็บเงินปลายทางตรงนี้เนี่ยจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ